ณ เมืองใหญ่แห่งหนึ่ง มีนามว่าเมืองจักขิน เป็นเมืองที่ร่มเย็นสงบสุข ครั้นได้เกิดอาเพศครั้งใหญ่ คือมีเหยี่ยวยักษ์ออกอาละวาดจับชาวบ้านกิน จนในที่สุดเมืองนี้ก็ไม่มีผู้ใดเหลือรอด อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาแห่งเมืองปัญจานคร มีนามว่าท้าวจุลนี ได้เที่ยวออกล่าสัตว์ จนพลัดหลงเข้ามาพบเมืองจักขิน
แปลก เมืองนี้เงียบแลไม่มีคน ไปดูซิเสนาอำมาตย์
เมื่อเหล่าเสนาอำมาตย์ลองเข้าไปดู ก็ได้เห็นเป็นเมืองร้างที่เต็มไปด้วยซากกระดูก และมีกลองขนาดใหญ่ดูแปลกตาตั้งอยู่ใจกลางเมืองนี้
นั่นกลองอะไรทำไมมันใหญ่เยี่ยงนี้
ท้าวจุลนีจึงเข้าไปตีกลอง และได้ยินเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งร้องออกมาจากในกลองว่า
ถ้าจะมากินข้า ก็มากินเสียให้ตายไปตามพ่อข้า
ท้าวจุลนีได้ยินเช่นนั้น จึงเอาดาบมากรีดกลองออก แล้วนำนางผู้นั้นออกมา นางเป็นเจ้าหญิงรูปงาม สวยกว่าหญิงใดที่เคยพบเห็น พระองค์จึงได้ถามไถ่นางถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่
ตัวข้านั้นมีนามว่าปทุมมา เป็นธิดาของเจ้าเมืองนี้ ส่วนเมืองนี้นั้นคือเมืองจักขิน ก่อนหน้านั้นมีเหยี่ยวยักษ์ตัวหนึ่งมาทำร้ายชาวบ้านรวมถึงพี่น้องของข้า เมื่อท่านพ่อเห็นดังนั้น จึงได้สร้างกลองยักษ์และนำข้าเข้าไปไว้ในกลอง ไม่กี่วันถัดมา เหยี่ยวตัวนั้นก็กลับมาฆ่าท่านพ่อท่านแม่ รวมถึงคนที่หลงเหลืออยู่จนตายหมด
ท้าวจุลนีได้ฟังก็เกิดความสงสาร จึงได้เกิดคิดที่จะพานางกลับไปด้วย
เอ่อ เจ้าสนใจมาเป็นภรรยาของข้าหรือไม่
ฝ่ายนางปทุมมาที่ต้องใจท้าวจุลนีตั้งแต่แรกจึงตอบตกลง
นับจากนี้เจ้ามีนามว่านางคำกอง เป็นพระมเหสีรองของข้า
ฝ่ายท้าวจุลนีนั้นได้พานางคำกองเข้ามาในวัง นางอัคคีซึ่งเป็นพระมเหสีเอกเห็นดังนั้นจึงเกิดความอิจฉา เพราะท้าวจุลนีรักนางคำกองเป็นอย่างมาก ต่อมานางคำกองก็เกิดตั้งท้องและได้คลอดลูกออกมาเป็นพระโอรสทั้งสี่คน นางอัคคีจึงเกิดความอิจฉาหวาดกลัวว่าพระโอรสทั้งสี่จะมาแย่งราชสมบัติไป นางอัคคีจึงคิดแผนการนำผ้ามาปิดตานางคำกอง นางคำกองสงสัยจึงได้ถามนางไปว่า
นำผ้าปิดตาข้าทำไมกัน
ข้าเกรงว่าเจ้าจะวิงเวียนเมื่อเห็นเลือด
แล้วนำพระโอรสทั้งสี่ไปสับเป็นกับลูกสุนัข เมื่อท้าวจุลนีกลับมาเห็นลูกเป็นสุนัขก็โกรธเป็นอย่างมาก เพราะคิดว่านางคำกองนั้นไปสมสู่กับสุนัข จึงเนรเทศนางไปเลี้ยงหมู ส่วนนางอัคคีนั้นได้นำพระโอรสใส่ไหแล้วนำไปลอยน้ำ ไหทั้งสี่ใบนั้นก็ได้ไหลไปตามกระแสน้ำ ไปติดกับท่าน้ำหน้าบ้านสองตายายคู่หนึ่ง เมื่อสองตายายคู่นั้นเห็นไหปริศนาสี่ใบ จึงเก็บขึ้นมาดู ก็ได้พบกับเด็กทารกอยู่ในไหนั้น ด้วยความเมตตา สองตายายนั้นได้ชุบเลี้ยงทารกน้อยทั้งสี่ จนเติบโตมาเป็นเด็กน้อยที่น่ารักน่าเอ็นดู ฝ่ายนางอัคคีเมื่อได้ทราบข่าวว่าที่บ้านของตายายคู่หนึ่ง มีเด็กน้อยหน้าตาน่ารักสี่คน รูปร่างหน้าตาละม้ายคล้ายเชื้อพระวงศ์ยิ่งนัก จึงรู้แน่ชัดว่าเป็นพระโอรสทั้งสี่อย่างแน่นอน จึงคิดวางแผนจะฆ่าเด็กทั้งสี่คน ในวันหนึ่ง สองตายายได้ออกไปทำไร่ทำสวน จึงต้องทิ้งเด็กๆให้อยู่บ้านเพียงลำพัง นางอัคคีเมื่อทราบข่าว จึงให้ทหารนำข้าวต้มและขนมผสมยาพิษมาให้เด็กทั้งสี่กิน เด็กๆผู้ไม่รู้ประสีประสาก็กินขนมจนหมด เมื่อสองตายายกลับถึงบ้านจึงเห็นเด็กๆนอนตายระเนระนาด ผู้เป็นยายนั้นร้องไห้แทบขาดใจ ไม่ต่างอะไรกับตาที่เศร้าโศกพลอยแช่งด่าผู้ที่มาฆ่าเด็กน้อย
ใครบังอาจมาฆ่าหลานข้า ข้าขอให้มันมีอันเป็นไป
ตายายจึงนำศพเด็กทั้งสี่ไปฝังข้างรั้วบ้าน เด็กทั้งสี่จึงเกิดมาเป็นต้นดอกจำปาสี่ต้นเรียงกันอยู่ มีกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วทั้งเมือง นางอัคคีได้ทราบข่าวว่าเด็กทั้งสี่นั้นเกิดเป็นต้นดอกจำปา จึงส่งทหารให้มาถอนต้นจำปาทิ้ง แต่ถอนอย่างไรก็ถอนไม่ขึ้น จึงให้สองตายายที่เลี้ยงเด็กทั้งสี่คนเป็นคนถอน หากไม่ถอนทหารก็จะฆ่าสองตายาย ทั้งคู่จึงจำใจถอนต้นจำปาแล้วมัดต้นจำปาทั้งสี่เข้าด้วยกัน แล้วนำไปลอยน้ำไม่ให้มีต้นจำปาในเมืองนั้น ต้นจำปานั้นได้ไหลทวนกระแสน้ำไปทางทิศเหนือ ผ่านอาสมของพระฤาษี เมื่อเจ้าแกละน้อยคู่หนึ่งเห็นต้นจำปาไหลทวนกระแสน้ำจึงประหลาดใจ
โห ต้นจำปานี่ทำให้ข้าประหลาดใจยิ่งนัก แม่น้ำไหลไปทางทิศใต้ แต่ต้นจำปานี่กลับลอยมาทางทิศเหนือ
เมื่อใกล้ถึงอาสมของพระฤาษี ต้นจำปาได้ลอยเข้าฝั่ง เจ้าแกละน้อยจึงเข้าไปลองเด็ดดอกจำปา แต่เมื่อเด็ดออกมาก็เป็นนิ้วก้อยไม่ใช่ดอกจำปาอย่างที่เห็น
เฮ้ย ต้นจำปาเลยมีเลือดด้วยเนี่ย
เจ้าแกละน้อยจึงถือดอกจำปาวิ่งไปหาพระฤาษี พระฤาษีเห็นดังนั้นจึงบอกให้เจ้าแกละน้อยไปนำต้นจำปามา
นี่ต้องไม่ใช่ ดอกจำปาธรรมดาแน่นอน เจ้าแกะน้อย เจ้าไปเอาต้นของมันมาสิ
เมื่อเจ้าแกะน้อยนำต้นจำปามาแล้ว พระฤาษีจึงเสกพรหมนามเต้าแก้วให้เป็นชายหนุ่มรูปงาม จากนั้นจึงเสกนิ้วก้อยขององค์ชายที่ขาดไป พระโอรสทั้งหมดได้ฝากฝังตัวเรียนวิชาอาคมกับพระฤาษี จนมีวิชาแกร่งกล้า ในวันหนึ่ง องค์ชายทั้งสี่เกิดอยากรู้ว่าตนเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ตนมาจากไหน จึงได้ไถ่ถามพระฤาษี
พวกข้านั้นเกิดสงสัยว่า ข้าและน้องๆ เป็นลูกเต้าเหล่าใคร พระอาจารย์รู้หรือไม่เจ้าคะ
ข้ารู้ แม่ของเจ้าน่ะชื่อว่านางคำกอง เป็นคนเลี้ยงหมูอยู่ในเมืองปัญจา
เมื่อพระโอรสได้ยินดังนั้น จึงตัดสินใจลาพระฤาษีแล้วออกไปตามหาแม่ที่เมืองปัญจา ทั้งสี่ได้ออกตามหานางคำกอง จนได้ไปพบกับสตรีผู้เป็นคนเลี้ยงหมู แต่รูปร่างหน้าตาผิวพรรณคล้ายพวกตนนัก จึงเข้าไปถามนาง
ท่านรู้จักหญิงที่ชื่อคำกองไหม
เจ้ามีอะไรหรือ ข้านี่แหละนางคำกอง
ท่านแม่
นางคำกองได้ยินดังนั้น จึงร้องไห้ด้วยความยินดี และเข้าไปกอดลูกๆของตนด้วยความคิดถึง พระโอรสทั้งหมดนำพามารดาของตนเข้าไปเข้าเฝ้าท้าวจุลนี และเล่าความจริงให้ฟังทั้งหมด ท้าวจุลนีเมื่อทราบความจริงก็สำนึกผิดเป็นอย่างมาก จึงแต่งตั้งนางคำกองให้เป็นพระมเหสีเอก และพระโอรสนั้น ท้าวจุลนีก็แบ่งบ้านเมืองให้แต่ละคนไปปกครอง ส่วนนางอัคคีมีความผิดร้ายแรง ท้าวจุลนีจึงเนรเทศนางให้ไปเป็นทาสเลี้ยงหมู เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอิจฉาริษยาและการพูดเท็จนั้น ไม่ได้พาไปสู่ความสำเร็จ ถึงจะโกหกหรือปิดบังความจริงอย่างไร สุดท้ายแล้วความลับก็ไม่มีจริง และความจริงที่ว่านั้นก็จะกลับมาทำร้ายคนคนนั้นเอง